ไหลท่านเปามาท่านเปาแถวสองแบบนี้สวยสวยอีก เป็นไง big win น่ะ big win น่ะมาดิก็ big win นะครับนอนๆล่ะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อยากให้ทุกคนดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะเพื่อ
เอาก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องไอ้ ยักษ์ กับช่องไอ้ยักษ์นั่นเองนะทุกคนแม่ เราก็วันนี้เราอยู่กับค่าย jili นะครับผมกับเกมท่านเปานะ เกมมันชื่ออะไรหัวๆสักอย่างเนี่ยแต่ผมเรียกว่าท่านเปานะทุกคน มา เรามาดูที่รายจ่ายกันก่อนเลยดีกว่าอย่างแรกนะง่ายๆโอ้ไม่มีอะไรมากนะ อันนี้คือตัว scatter นะครับผมเข้ามังกร ถ้ามันเป็นรูปมังกรมันก็จะเข้า1 2 3 4ฟรีฟรีไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็คูณไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะทุกคน ง่ายๆไม่มีอะไรมากแล้วก็ตัว Y เนี่ยจะเป็นตัวมังกรตัวนี้นะครับส่วนโบนัสเนี่ยจะเป็นตัว เขาเรียกว่าอะไร เป็นตัวหออันนี้นะครับจะเขียนว่าโบนัสเลยนะต้องเข้า6ตัวนะทุกคนแล้วก็ตาจ่ายเยอะสุดจะเป็นรูปท่านเปาแล้วก็เป็นสีเขียวสีแดงสีฟ้าไล่ลงมาตามลำดับเรื่อยๆนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะเป็นเกมง่ายๆนะทุกคนเป็นกะทุน 4,000 บาทนะผมบอกไว้ก่อนเนี่ย ทุน 4,000 บาทนะผมบอกไว้ก่อนเงินทุกบาททุกสตางค์เป็นเงินจริงที่ผมเล่นจริงเจ็บจริงนะและเกมนี้มีซื้อ free game ด้วยนะทุกคน ถ้าใครอยากจะซื้อ free game ก็ซื้อนะเพราะว่ามันก็เข้ายากพอสมควรนะทุกคนมาไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่ากับทุน 4,000 บาท bet 30 ไปเรื่อยๆนะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ มา มังกรและแรคอมโบ ไหลแบบเนี้ยโอ้โหแถวสองนะไม่เปลี่ยนเป็นสีม่วงนะอะไรวะเนี้ย ไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆนะคอมโบไปอีกคอมโบไปอีกมาดิมาอีกดิยาวๆยาวๆเลยแบบนี้ยาวๆแล้ว big win ไปแล้วครับ523 บาทนะทุกคน มา ขาด2ตัวหน้านะ2ตัวหน้า2ตัวท้ายนะ ตัวหน้าตัวท้ายเมื่อกี้เราเข้าโบนัสเกมไปเดียวนะผมบอกไว้ก่อน ไปเปลี่ยน ชึบ มาคิวสวยมาอีกโอ้โหไม่ไหลนะ ไหลเปล่าไหลเปล่าไหลปะนี้ไหลปะนี้มังกร โอ้โหไม่เปลี่ยนเป็นอะไรเลยอ่ะ เซ็ง เซ็งมากๆเลยอ่ะเซ็งมุกๆเลย ไปกันเรื่อยๆนะ ชึบ ดอกนี้แหละเต็มตีนมาไหลมาโอ้ไม่ไหลนะโอ้โหโบนัสโอ้โหค่า2แถวอีกค่าแถวเดียว ไม่ก็แถว2นะถ้าเข้านี่รู้เรื่องนะมาไหลโอ้โหไม่ไหล ใส่ เป็นเข่งเข่งเอ้ยไหลไหมไหลแบบนี้ไหลแบบนี้ไหลแบบนี้ไหล ไหลอีก ไหลอีกเลยโอ้โหไม่ไหลแล้ว21 บาท ไปโอ้ว้าวมาอีก สวยไหลอีกไม่ไหลนะ ชึบปุ๊บ เปลี่ยนเป็นโบนัสนะแม่ขาดแถวนี้แถวเดียวนะ แถวที่4ไม่งั้นแล้วก็เต็มตีนบอกเลยดอกมือเกียร์เจเต็มแถวมาไหลอีกโอ้โห130 กว่าบาท ไหลไหลอีกแบบนี้โอ้โหไหลยาวโอ้โหไม่ไหลต่อนะเสียดาย ไหลปะล่ะมาดิมาอีก สวยมาอีก แม่138 บาทนะ มาอีกดิยาวแล้วอย่างนี้ยาวแล้วอย่างนี้โอ้โหโอเค มาเลยยาวๆโอ้โหไม่ยาวนะ ไม่ยาวยาวโอ้โหแถว3ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมาดิ ปัง สวยมาอีก มา มาอีก มาอีก แม่ท่านเปาแถว3ไม่เข้านะ เสียดายมาอีกเอ้ย เนี่ยเป็นไงไหลรื่นไหลรื่น มาอีกคือไหลจัดไหลจัดไหลจัดมาอีกดิ ไหลจนกูเหลือ 3,000 แล้วเนี่ยไหลเกินไป ไหลไหมล่ะ ไหลไหมล่ะไหลไหมล่ะมาดิ แม่ เต็มจอแบบเนี้ยมาดิมาอีก มาอีกลูก มาอีกลูก อีกลูกอีกเจแถว3แม่ เบ็ด50ไปเลยแล้วกันนะเสียเวลา ไปไหลไปเรื่อยๆ หรือว่ามันต้องซื้อวะทุกคนเกมไหม มีมังกรเอโอ้โหไม่มีอะไรเลยแย่จัด มาอีกไหลมาอีกวะ แม่ โอ้ยมังกรเปลี่ยนเป็นอะไร ยะ โอ้โห50 บาท สวยแบบเนี้ยสวยอีกอีก200 200 200นะ ไปเรื่อยๆโอ้โหโบนัสไม่เข้าเลยนะแย่จริง เอ้ยเข้า free game หน่อยดิมีอีก ไหลท่านเปามาท่านเปาแถว2แบบนี้สวยสวยอีก เป็นไง big win น่ะ big win น่ะมาดิก็ big win นะครับนอนๆน่ะ มาอีกโอ้โหเงียบเงียบฉี่ เงียบฉี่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  มาแล้วดิ มาแล้วดิมังกร เฮ้ย โอ้โหไม่เปลี่ยนเป็นโบนัสโอ้โห เข้ายากเข้าเย็นอะไรขนาดนั้นมา free spin อะ free game อะ scatter มันจะเข้ายากเข้าเย็นอะไรขนาดนั้น ไหลมาไหลไหลไอ้มาอีกดิมาอีกดิ มาอีกดิ ซื้อไหมทุกคน ซื้อไปเลยไหมผมว่า มังกรเปลี่ยนเป็นเอสวยไหลมาอีกมาอีกโอ้โหเงียบกริบ เงียบกริบหรอเมื่อกี้พูดอะไรนะไม่ค่อยได้ยินเลยมาดิมังกรโอ้โห เปลี่ยนโอ้โหไม่มีตัวต่อไม่มีตัวเชื่อมอะไรทั้งนั้น แม่ ทำคอมโบไปลูกโอ้โหโอ้โห my god โอ้ my god โอ้ my god ไปอีกโอ้โหท่านเปาแถว3ไม่มานะถ้ามานี่รู้เรื่องเลยเมื่อกี้แถว1แถว1นะเมื่อกี้ทุกคน เอคูณไปคูณไปอีกมาอีก มาอีกโอ้โหไม่มาเลยนะ ทุกคนว่าไงซื้อไหม ซื้อ 2,800 ไปเลยนะลุ้นมังกรอย่างเดียวนะถ้าเข้ามังกรนี่คือแบบ เต็มตีนนะแต่ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ จบนะทุกคน มานับ1 2 3ไป นะโมตะระ เบ็ด80เลยนะ 2,800 เลยนะเฮ้ยจ้ะ มาเงินทองไหลมาเทมาเงินทองไหลมาเทมาเงินทองไหลมาเทมา8ครั้งไปด้วย1มังกร1มาละ2เปลี่ยนเป็นมังกร มังกรมาโอ้โห สวย มังกร มังกร2สวยลูก ไหลอีก ไหลอีกเป็นมังกร2ตัวมาอีกมาไหลปะล่ะโอ้ไม่ไหลนะ ฮึบ มังกร มังกรโอ้โหได้4ครั้ง ชิบหายแล้ว ชิบหายสวยมาอีกลูกมังกรสวยลูกมาอีก มาอีกดิ มาอีกดิโอ้โหมังกรอีกแล้ว1ทีสุดท้ายสวยๆ โอ้โห นี่ได้ผลฟรี2ทีไปก่อนเลยนะรอบนี้ ไปอีกไหลมาลูกโอ้โหไม่ไหลนะ ไหลปะ มังกรมาต่อชีวิตเนี่ย แม่ 3,200 เลยนะตอนนี้ ชึบ มาไหลปะไหลอย่างเงี้ยสวยๆโอ้โห เท่ากับว่าเรากำไรนะ 3,500 นะแต่ก็ทุนเรา 4,000 นะทุกคน แม่ ไม่ไหว เบ็ดร้อยแม่งเลยแล้วกัน โมโห โมโห โมโหโอ้โหโบนัสแถวสุดท้ายไม่เข้า เหลือจะเชื่อ โอ้โห พอก่อนดีกว่านะทุกคนก็สำหรับวันนี้เนี่ย ผมขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคนแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเล่นอย่างมีสติมีได้มีเสียนะทุกคนแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย